สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะ อันนี้เราถ่ายเป็นครั้งแรก ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ อันนี้เราถ่ายเป็นชั้นของเราเองนะคะเป็นของเรา อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ อันนี้ เป็นห้องอาบน้ำใหญ่ มีผ้าเช็ดตัว มี ฝักบัว อันนี้เป็นชักโครก เปิดได้ อันนี้เป็นที่ขัดตัว อันนี้อาบน้ำเด็ก เข้ามาข้างใน อันนี้เป็นที่ชั่งน้ำหนัก อันนี้เป็นเก๊ใส่ของก็มีแค่ ที่คาดผม อันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องไม่มีอะไร อันนี้เป็นช้าง อันนี้เป็นที่ฉีดน้ำ ดูข้างในกันค่ะ เดี๋ยวเราขอใช้ไฟฉายนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาดูข้างบนจะเป็น เป็นกล่อง กระเป๋าเดินทาง2อันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค 2อัน อันนี้ โอเคค่ะ เรามาดูของในเก๊ะกันเลย ถ้าเราปิดไฟอาจจะมองเห็นใช่ไหม ของในเก๊ะ โอเค เดี๋ยวเราขอเอาอ่างอาบน้ำเด็กออกมาไว้ข้างๆก่อนนะคะ โอเค ชั้นแรกก็จะมีคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ แล้วก็ที่ดูดฝุ่น ชั้นที่2มี กล่องใส่ของไปเข้าค่าย แต่ข้างในไม่มีอะไร แล้วก็มี เดี๋ยวเราต้องใช้ไฟฉายเปิด ข้างในมองไม่เห็น ข้างในนะคะเป็นโทรศัพท์นะคะ เราทำเป็นวิทยุ แล้วก็อันนั้นเป็นกล้องถ่ายรูป ขาวๆอ่ะ อุ้ย หล่น โอเค ชั้นล่างไม่มีอะไรเลยนะคะ ชั้นล่างเป็นชั้นว่างเปล่า จะเก็บอะไรก็ได้ อันนี้เป็นเพื่อนบาร์บี้กับ เอลซ่านะคะ อันนี้มันเป็นบาร์บี้ รุ่นเก่านะคะ อันนี้แหละค่ะ มันเป็นบาร์บี้รุ่นเก่า มันชื่อแบรนด์ ผมมันจะสวยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ จะเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันยุ่งแหละ นี่ค่ะ ชุดมันน่ารักดีค่ะ หน้ามันจะสีผิวคนละสีผิวนะคะ เป็นสีออกน้ำผึ้งน้ำผึ้งหน่อย ค่ะ ก็ให้เขานั่งไปก่อนนะคะ นั่งรอบาร์บี้ กับเคนตอนนี้บาร์บี้เขาไปทำงานนะคะ เขาไม่อยู่ในบ้านแล้ว ตอนนี้ นี่ก็เป็นอาหารนะคะ ห้องครัวเรายังรีวิวไม่ได้นะคะ เพราะว่า เรายังไม่ได้ทำเตาอบ อันนี้เป็นแก้ว มีน้ำอยู่ เดี๋ยวเราขอเอาอันนี้ลงมาวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวให้ดูของข้างใน เป็นเสื้อผ้านะคะ ไอชุดใหญ่ๆเนี่ยสีส้มๆนี่ไม่ใช่ของแท้ค่ะ ชุดนี้แท้เหมือนกันนะเนี่ย นี่ชุดนี้ สวยดี มันเป็นชุด ใส่ปาร์ตี้ แล้วก็มีชุดข้างล่างอีก อันนี้เป็นเสื้อ ปีกนางฟ้า โอเค เดี๋ยวเราค่อยเก็บนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันก่อนเลย โอเคแป๊บนึง ชั้นบนก็เริ่มพอเห็นอยู่นะคะ ก็พอเห็นได้ อันนี้จะเป็นห้องนอนบาร์บี้กับเทเรซ่านะคะ อันนี้จะเป็นเทเรซ่าเขากำลังนั่งเล่น iPad อยู่ อันนี้จะเป็น iPad นี่เป็นกระเป๋า ที่เราทำเองเลยนะเนี่ย นี่ วางตรงนี้ก่อน เป็น iPad อันนี้เป็นเทเรซ่านะคะ ขอไว้ตรงนี้ นี่ก็ได้เห็น นี่ อันนี้มันเป็นเทเรซ่าเลียนแบบไม่ใช่ของแท้ แต่ว่าทองเขาจะสวยดี มันเป็นโค้งๆแบบเนี้ย ชึบ นี่มีเข็มขัดด้วย กางเกงเขาไม่ได้ใส่รองเท้านะคะ ตัวเขาจะนิ่มๆ ผมเขาจะถักเปีย เขาถักมาให้แล้วนะคะ นี่ ค่ะ จริงๆของในนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ก็มีที่สูบลมจักรยาน แล้วไม่รู้จะไว้ไหน แล้วก็เลยไว้ในเตียงนี่แหละ นี่ อันนี้ นี่ผ้าห่ม อันนี้ผ้าปู อันนี้หมอน หมอนเทเรซ่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราหยิบให้ดู มันเป็นโฟม เนี่ยหมอนเทเรซ่า ข้างหลังมีวอลเปเปอร์ด้วยนะคะ นี่ สีเหลือง โอเคค่ะ อันนี้เป็นเครื่องแป้งบาร์บี้ เทเรซ่าก็นั่งได้แหละ นี่หวี ในเก๊ก็จะมีอยู่ มีของอยู่ อุ้ย ก็จะมี กุญแจห้อง รูปหัวใจ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นที่ปัดแก้มแล้ว เก้าอี้ ให้เขานั่งเล่น iPad ไปก่อน กระเป๋าไว้ที่เดิมนะคะ เขาเพิ่งกลับมาจากตลาด อันนี้หมอนบาร์บี้นะคะ สีฟ้าๆนะคะ อันนี้เป็นกล่องใส่ของ เป็นเครื่องทำผม ของแท้ทั้งกล่อง หวีของแท้ อันนี้เป็น วิทยุเหมือนกัน ชั้นแรกจะเป็นกระเป๋า ชั้นที่2จะเป็นพวกเครื่องประดับมียาทาเล็บกับลิปมัน นี่เป็นรองเท้า อันนี้รองเท้าของซัมเมอร์นะคะ สวย แล้วก็มีรองเท้าอีกคู่หนึ่งแต่ว่าบาร์บี้เอาไปใส่แล้ว อันนี้ของแท้เลยจำได้เลยเนี่ย ไม่ค่อยสนิท นะคะ มันปิดไม่ค่อยได้ เพราะว่ารองเท้าของซัมเมอร์คู่ใหญ่ ของข้างในมันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ อันนี้เป็นถังขยะ นี่เป็นกล่องใส่ของ นี่เครื่องประดับ อันนี้รีโมท อันนี้เป็น ตะกร้าผ้าเค็มนะคะ อึ๊บ โอ้ย เรามาดูห้องต่อไป อันนี้จะเป็นห้องของซัมเมอร์ค่ะ อันนี้ซัมเมอร์ เนี่ยรองเท้าของเขา นี่ชุดของเขาเลย นี่เป็นดอกไม้ นี่เป็นเตียงนอน อันนี้เป็นเด็กของ เป็นน้องของซัมเมอร์นะคะ ให้เขานั่งเล่นกันไปก่อน อันนี้เป็น หมอน อันนี้จะเป็นเตียงนอนเด็กนะคะ เป็นเด็ก ซัมเมอร์เป็นคนรักเด็กมากเลยนะคะ เขาชอบให้น้องมานอนกับเขา ก็เลยย้ายห้องมาเลย อันนี้จะเป็นป้ายห้องนะคะ อันนี้เป็น อุ้ยโทษ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่เราทำเอง ก็จะมีกระจก ห้องบาร์บี้จะเป็นวอลเปเปอร์ไม้นะคะ เอามาแปะเอง วอลเปเปอร์ไม้ อันนี้เป็นกระจก กระจกจริงๆนะคะนี่ ก็จะมี น้ำหอมถุงมือที่ปัดแก้ม อันนี้ แล้วก็มีโรม้วนผม มีหวี มีกระเป๋าของซัมเมอร์ แล้วก็ หนีบผม อันนี้เป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้นั่งนะคะ แต่ทำผม ค่ะ อันนี้จะเป็นโซฟาของเด็กนะคะ สองที่นั่ง อันนี้เป็น มันคือโต๊ะ นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ นี่ เราวางไว้หอมๆ ตรงนี้นะคะ อันนี้ซัมเมอร์ เขากำลังนั่งเล่นกับเด็กอยู่ ให้เขานั่งเล่นไปกันก่อนละกัน เราไปดูห้องนั่งเล่นกันค่ะ นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่น อันนี้นะคะคือเด็กสองคนที่นอนกับซัมเมอร์ เดี๋ยวออกมาให้ดู เขาชื่อ ลาล่ากับจีจี้ โอเค ผมสีม่วงจะยุ่งมาก เพราะว่า มันหลุด อันนี้โซฟาที่เด็กนั่งอยู่นะคะ เป็น โซฟาของบาร์บี้เนี่ยคิตตี้เนี่ย ส่วนที่นั่งนี้เป็นที่นั่งของเทเรซาอันนี้เป็นเตาผิงกับรูป แล้วก็อันนี้เป็นปฏิทิน อันนี้เป็นขวดไวน์นะคะ เป็นตู้ขวดไวน์อันนี้เป็นถังขยะ อันนี้มีพัดลม นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ บาร์บี้ที่เหลืออยู่ตรงนู้นค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราลองคนรับใช้ให้ดู อันนี้เป็นคนรับใช้ค่ะ มันเลอะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้มันเลอะกากเพชรหน่อยนึงนะคะ โอเค ออกแล้ว นี่ค่ะ คนรับใช้ เมื่อกี้มันเลอะกากเพชร คนรับใช้คนนี้นิสัยดีมากค่ะ เขาชื่อ แป๊บนึงนะคะ จำไม่ได้แล้วว่ามันชื่ออะไรนะ จัสมินค่ะ นี่เราทำผมให้เอง ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย